วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเพิ่มใหม่ 10 ราย มาตรการโควิด -19 ช่วงตรุษจีนมีผลบังคับใช้แล้ว วันแรกมีประชาชนจำนวนไม่น้อยเดินทางกลับมายังไต้หวัน การที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับโควิดสายพันธุ์โอไมครอน ซึ่งแม้ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ยังสามารถติดได้นั้น ผู้เชี่ยวชาญแนะว่าก่อนสิ้นสุดการกักตัวควรตรวจ PCR อีกครั้ง วารสารการแพทย์ BMJ ของอังกฤษเผยผลวิจัยล่าสุดว่าฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา 2 เข็มหลังผ่านไปแล้ว 28 วัน จึงเอาซีรั่มไปต้านไวรัสผลปรากฏว่าภูมิคุ้มกันโอไมครอนตกลงเกือบเป็นศูนย์สำหรับบางคนฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคก็ตกลงเช่นกัน แต่ก็ยังคงมีภูมิป้องกันโอไมครอนอยู่บ้าง โดยผู้เชี่ยวชาญเห็นว่าผลวิจัยต่างชาติตอนนี้ วัคซีน 2 เข็มยี่ห้อใดก็ตามไม่มีผลต่อโอไมครอน แนะว่าควรฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 น่าจะเพิ่มภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ 70-80%
AZ 加 AZ 的效果不会等于零啊。你如果是一开始是打 AZ 疫苗，你刺激了 T 细胞的反应，然后再追加其他的疫苗的话，相信可以引起一个相当好的免疫反应才对。
นอกจากนี้อังกฤษยังพบผู้เสียชีวิตจากไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนรายแรก หลายจุดฉีดวัคซีนในกรุงลอนดอนมีประชาชนจำนวนมากไปต่อแถวฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันย้ำว่ามาตรการกักตัวช่วงตรุษจีนมีจำนวนวันรวมทั้งหมด 14 วันไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นยังมีอีก 7 วันที่ต้องเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง จึงขอให้ผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาแล้วต้องปฏิบัติตาม พร้อมกับขอให้ประชาชนรีบไปเข้ารับวัคซีน นครไถจงเป็นเมืองที่มีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่มากอันดับ 5 ของไต้หวัน แต่เมื่อเข้าไปยังเว็บไซต์ของทางการเทศบาลนครไถจงกลับมีเพียงภาษาจีนและภาษาอังกฤษ แม้แต่หน้าเว็บผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ของกองการปกครอง หากเข้าไปดูข้อมูลภาษาต่างๆ ต้องคลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดไฟล์ PDF ซึ่งองค์กรผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เห็นว่าเว็บไซต์ไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน ทำให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่นครไถจงเข้าถึงข้อมูลข่าวสารช้ากว่าเมืองอื่นๆ
中文啊、英文啊，没有其他语言，所以我们变成我们都要去帮忙去翻译。
เมื่อมาดูที่นครเกาสงจะมีหน้าเว็บไซต์เฉพาะสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่นอกจากภาษาจีนอังกฤษแล้วยังมีภาษาอาเซียนอีก 6 ภาษา ส่วนที่นครไทยนั้นมี 4 ภาษาอาเซียนให้เลือก และยังมีบริการของกองการปกครองสังคมสงเคราะห์การศึกษาและสาธารณสุขรวมไว้อยู่ในหน้าเว็บเดียวกันจากสถิติของนครไถจงจนถึงเดือนตุลาคมปีนี้มีจำนวนผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ 59,497 คน หลังถูกวิจารณ์เรื่องเว็บไซต์เทศบาลนครไถจงก็รับปากว่าจะปรับปรุงแก้ไข กฎหมายว่าด้วยการจัดหาและการจ้างงานผู้เชี่ยวชาญต่างชาติได้ผ่านการพิจารณา 3 วาระจากสภานิติบัญญัติไต้หวันเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา และเริ่มบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม จนถึงตอนนี้ออกบัตรทองการจ้างงานไปแล้ว 3,319 ใบ มีผู้เชี่ยวชาญต่างชาติได้รับใบอนุญาตทำงานถูกกฎหมายกว่า 43,000 คน เพิ่มขึ้นจาก 5 ปีก่อนถึง40% ประสิทธิภาพการสรรหาและรักษาบุคลากรที่มีความสามารถได้การยอมรับจาก IMD ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ไต้หวันถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 16 ของโลกด้านความเป็นเลิศด้านบุคลากรปีนี้ ขยับขึ้นจากปีที่แล้ว 4 อันดับถือเป็นผลงานดีที่สุดในรอบ 10 ปี สำหรับการจัดอันดับความเป็นเลิศด้านบุคลากรของ IMD ในทวีปเอเชียไต้หวันอยู่อันดับที่ 3 เป็นรองเพียงฮ่องกงกับสิงคโปร์ โดยมีอันดับดีกว่าเกาหลีใต้จีนและญี่ปุ่น เมื่อพิจารณาจากปัจจัย 3 ด้านคือการลงทุนและพัฒนา ความดึงดูดและความพร้อม ไต้หวันล้วนมีอันดับดีขึ้น แต่หากลงลึกไปในรายละเอียดการประเมินผลความดึงดูด เช่นค่าครองชีพคุณภาพชีวิตมีคะแนนลดลงเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญด้านบุคลากรวิเคราะห์ว่าเพราะไต้หวันมีอัตราค่าครองชีพและราคาค่าบ้านปรับเพิ่มขึ้นทุกปี นอกจากการดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถสูงแล้วสภาพัฒนาแห่งชาติไต้หวันยังดำเนินการหารือข้ามกระทรวงให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมือโดยทำงานอยู่ในไต้หวันมา 6 ปีมีความชำนาญและมีเงินเดือนถึงเกณฑ์มาตรฐานสามารถยื่นขอพำนักอาศัยในไต้หวันต่อได้จากนั้นเมื่อครบ 5 ปีก็สามารถยื่นขอใบถิ่นที่อยู่ถาวรได้ซึ่งจะมีแรงงานฝีมือประเภทใดบ้างที่สามารถยื่นขอได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงต่างๆโดยเงื่อนไขเบื้องต้นคือต้องผ่านเกณฑ์ทดสอบทักษะมีเงินเดือนตามเกณฑ์ที่กำหนดและต้องไม่แย่งการจ้างงานแรงงานท้องถิ่น ผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้บริษัทขนส่งอโรฮาออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะให้บริการถึงวันที่ 13 ธันวาคม ส่งผลให้พนักงานและลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยพอใจ แต่คิดไม่ถึงว่าจะมีการเปลี่ยนใจกระทันหันในช่วงเที่ยงของวันที่ 13 ธันวาคม โดยออกมาชี้แจงว่าการประชุมบอร์ดบริหารชั่วคราวมีมติให้ดำเนินกิจการต่อ และจะปรับกลยุทธ์การดำเนินงานเพื่อรับมือกับสถานการณ์โรคระบาด อโรฮาระบุว่าเนื่องจากได้ประสานงานกับกระทรวงคมนาคมประกอบกับหลังประกาศเลิกกิจการมีผู้โดยสารจำนวนมากส่งข้อความมาให้กำลังใจจึงตัดสินใจให้บริการต่อทั้งยังวางแผนระดมทุนไว้แล้ว
董事那边大概会有一些财力的一些挹注进来，
去募资就对了。
大概会有这方面的一些处理。
อีกหนึ่งบริษัทขนส่งที่ประกาศว่าจะปิดกิจการคือ Solar Bus หลังจากกรมทางหลวงได้ประสานงานกับผู้ประกอบการแล้วก็ชี้แจงว่าจะให้บริการไปจนถึงหลังตรุษจีนแล้วจึงค่อยตัดสินใจอีกครั้ง